เอามาให้พี่เอิญ
พี่เอิญเก่งกว่าเพื่อนเลย พี่เอิญจะหมดแล้ว ใครกินไม่หมดป้าไม่พากลับบ้านนะ กินให้หมดนะ
มันยังเล็กน้อยอยู่ ปากเลอะแล้วเอิญ
ปากเลอะแล้ว ปากเลอะไม่เป็นไร เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้ อ่ะพอแพมกินเร็วๆ มันละลายแล้วน่ะ
ยำยำยำ ช้างช้างช้าง เป็นเด็กขี่ช้าง ช้างช้างช้างถ้าเกิดขี่ช้างหรือเปล่า ถ้าโตมาโตไหวเบาจมูกยาวๆเลยบางหัว ก้าก้าก้า เป็ดอาบน้ำในคลอง
อ่ะร้องเพลงเป็ดทีนี้
ช้าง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 ถ้าเกิดขี่ช้างหรือเปล่าถ้าโตมาโตไหวเบาจมูกยาวๆเอาบางหัวที่เกี่ยวใจม่วง ข้าว ที่กูใหญ่จาก อะไรยำด้วยคือ
อ่ะร้องเพลงเป็ดทีนี้ร้องเพลงเป็ด
กากากา เป็ดอาบน้ำคลองตาที่จ่องแลมองเพราะไอ้คอยปลา กาบกาบกา
Very good
เป็ดอาบน้ำในคลองปลาตะกองแม่ กา ชาปลาโบ
พี่เอิญสบายกระเป๋าดีๆค่ะ
อยากขึ้น มือด้วย มือต่าง นี่ไม่มีอะไรเงินนะตัวเล็กก็ไดโนเสาร์
ก็จิก็จิ ก็จิสีฟ้า
จะเล่นก็ดี ควรจะมาตกนะ ควรมันตกลงไป ในท้องเลย
หิวนมก็เปิดกินเลยค่ะ
แม่กินเลย
ไม่ต้องแกะออกค่ะ ไม่ต้องแกะรองเท้าออก ติดดีๆ ปิดฝาไว้ดีๆนะพี่เอิญ เก็บไปทิ้งขยะให้สะอาดเลย ค่ะ เก่งมาก ก็ทิ้งขยะเลยค่ะ
จะไปตกก็ดี
ยกมือ bye bye โบกมือ bye bye ด้วย พี่แพรพาโบกมือ bye bye หน่อย พี่เอิญนั่งดีๆค่ะ พอมแพม พี่แพรพา bye bye